สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 23 ธันวาคม 2566 สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาสรุปเลขบนให้ FC นะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มเลขล่างต่อในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ มื้อนี้เราก็มาสรุปเลขบนไปเลยนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมชุดสรุปบน ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น กำลังจะฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งสูตรหลัก 10 และหลักหน่วยก่อนนะครับเนาะ ว่าผมชนตัวใดไว้ให้บ้างนะครับเนาะ ชนตัวไหนไว้ให้บ้าง ทางด้านหลัก 10 นี่ครับ ที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับเนาะ ก็คือผมได้ชนตัวเลขเอาไว้ให้ได้ 4 5 6 นะครับเนาะ แต่ว่าเลข 4 ผมก็จับเผื่อไว้นะครับเนาะ เพราะว่าเขาติดเลขเด่น ติดเลขเด่นนะครับเนาะ ติดเลขเด่นที่งวดที่แล้วเขาก็เดินดีอยู่ เด่นสองตัวนะครับเนาะ ผมก็เลยเผื่อเอาไว้เลข 4 แต่ว่าที่จริงเขาก็ติดเลขดับอยู่นะครับเนาะ ติดเลขดับ ถ้า FC บ่ชอบก็บ่ต้องเอาก็ได้นะครับเนาะ ผมก็เผื่อๆไว้นะครับเนาะ ผมก็ชนไว้หลัก 10 4 5 6 ครับเนาะ เอาตัวที่ชนครับ เผื่อไว้นะครับเนาะ 4 5 6 ครับ ผมก็ชนแบบนี้เลยนะครับเนาะ ตัวที่ชน เลข 0 นี่ก็ดับคือกันนะครับเนาะ แต่ว่า 0 ของเขาก็บ่ได้ชน สูตรที่เด่นครับ เด่นตัวนี้เดินดีนะครับเนาะ เดินดีอยู่ เดินมาสองสามงวดแล้วนะครับเนาะ งวดนี่ 4 5 6 นะครับเนาะ หลัก 10 ภาวนาขอให้หลัก 10 มางวดนี้นะครับเนาะ 4 5 6 หลักหน่วยมาเบิ่ง หลักหน่วยผมก็ชนไว้คือกันครับเนาะ หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ ผมก็ได้ลงคลิปไปกับสามสูตรแล้วเนาะ แล้วก็ชนกันนะครับ ผมก็ค่าดับ เอาเลขดับลบออกให้แล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ 4 7 8 9 แต่ว่าผมก็ห้อยสูตรนี่เขาแม่น เขาเดินดีนะครับเนาะ นี่ครับ ห้อยไว้ แต่ว่าเขาบ่ชน ทางนั้นหลักหน่วยเขาบ่ชนนะครับเนาะ ผมก็เอาห้อยไว้นะครับเนาะ ถ้า FC บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ต้องเอาก็ได้นะครับเนาะ ผมก็เก็บไว้ตามที่ว่าเขารอดดับนะครับเนาะ เผื่อเขามานะครับเนาะ เผื่อเขามา ตัวที่ชนจริงๆ ก็คือ นี่ครับ 7 8 9 นะครับเนาะ เลข 9 กับ 8 กับ 9 นี่ชนสามสูตรเลยนะครับเนาะ 8 กับ 9 ชนที่สามสูตร แต่ว่า7ชน2สูตรแต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวที่ชน2สูตรมาแล้วก็งวดนี้ เอามาเบิ่งกันต่อแล้วก็4 7 8 9หลักหน่วยจะเดินต่อหรือไม่4 7 8 9 4 7 8 9ครับทางด้านหลักหน่วยของเขาก็เดินมาหลายงวดแล้วเพราะต่ำกว่า5 งวดแล้วเนาะ เดินเข้าหลักหน่วยมาไม่ต่ำกว่า5 งวดแล้วนะตั้งแต่ผม คำนวณนะแต่ว่าหลักสิบเฮาก็พลาดไป4 งวดแล้วนะ หลักสิบเฮาพลาดไป4 งวดแล้วก็ พยายาม ผมก็พยายามอยู่ตอนนี้นะ เพื่อจะให้ FC ได้เฮนะ พยายามอยู่ สำหรับสูตรของเฮาก็7 8 9 7 8 7 7 9 9 9นี่ครับ ก็ที่ได้ตัวเลข7 8 9 7 8 9ชน2สูตรนะเนาะแล้วก็8กับ9นี่ชน3สูตรเลยแล้วก็ นะครับตัวที่ชน3สูตร8กับ9ชน2สูตรก็คือเลข7ครับ เลข4นี่มีอยู่สูตรเดียวครับมีอยู่สูตรเดียวเท่านั้นผมก็ห้อยไว้ครับ ห้อยไว้ ถ้า FC ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เอาตัวที่ FC คิดว่าน่าจะมาครับเนาะ ผมก็เป็นแค่แนวทางให้ FC พิจารณาครับเนาะเบิ่งแต่ผมก็สิจับคู่ให้ FC เบิ่งว่าความน่าจะเป็นครับเนาะความน่าจะเป็น44ก่อนครับเนาะ44 47แล้วก็48 49ครับ จับ3 5 4มาจะเขียนบ่ค่อยคล่องแคล่วนะเนาะ5 4 5 7ก็58แล้วก็59ครับ แล้วก็เลข6หลัก10 64 67 68 69ที่ได้ ตัวเลขก็ประมาณ12ชุดครับเนาะ12ชุด12ชุด เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลขเด่นและเลขดับหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ตอนแรกผมก็ชนไว้ให้เด่นสุดก็คือเลข8ครับเนาะ ล่องผมเพิ่งจะล่องให้เมื่อวานนี้ก็คือ6กับ7นะครับลองไว้ที่6กับ7แต่ว่าผมก็ยังยืนยันอยู่ที่เลข8ตัวเดียวคือเก่าครับเนาะ นี่ครับ FC ชอบตัวร่องก็นำไปพิจารณาเองครับเนาะ มีความ น่าจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ คัดจากเลขเรียนออกมาครับเนาะตัวเขาเคยเดินสูตรมีอยู่สูตรหนึ่งเขาเคยเดิน ทิกแซกทิกแซกผมก็เลยชอบครับเนาะเขาก็มาชนกันพอดีครับ เลขเด่นของเขาก็5ชนที่2สูตร3สูตรนี่ครับ วัดที่แล้วก็ชนเลข7มา ลองชนเลข7หลายสูตรเลยครับก็มาเลข7วันนี้ชนที่เลข5แต่ว่า บางครั้งตัวที่ชนหลายๆกับว่ามากก็มีนะครับแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง ตัวที่ชอบ5สูตรนี้ชอบมาก5 6 7ครับ5 6 7ตัว สูตรนี้ก็แม่นคือกันนะครับแม่นคือกัน เดินยังบ่หลุดเลยสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้แม่นสุด ยังไม่หลุดเลยสูตรนี้ เลข5ก็มาชน ที่หลัก10ครับเนาะ เลข4 4กับ5สูตรนี้ก็ยังเดินดีขึ้นกันแต่ว่าเลข5ผมชอบเลข5งวดนี้ ชอบเลข5หลายกว่าครับเนาะเลข ชอบ5กับ6นะ7ก็ชอบเหมือนกันเนี่ย5 6 7ตัวนี้ผมชอบตัวเลขมันสวยเนาะ ตัวเลขสวย5 6 7นะครับ7กับชนที่ หลักหน่วยนะครับแล้วก็สูตรนี้ ก็ยังเดินดีขึ้นกันนะครับเขากลับมาเดินนะครับสูตรที่เคยเดินดีเขากลับมาเดิน งวดที่ผ่านมาก็มา เลข7งวดนี้8กับ9ก็มาชนที่ หลักหน่วยครับ8กับ9 8กับ9ชนที่หลักหน่วยครับ ตัวไหนจะมาสูตรไหนจะมาครับเนาะที่เลข7กับชน หลักหน่วยคือกันเลข4ชนทั้ง10ทั้งหน่วยคือกันครับ แต่ว่า4หลัก10นี่ เขาเบิ่งเลขดับครับ ดับหลัก10 8 4 8 4 0นะครับ8 4 0ชนที่เลข4นะครับแต่ว่าก็ชนเลข เด่น2ตัวสูตรนี้นะครับ ตำแหน่งที่เขาเดินทุกงวดก็คือ ตำแหน่งที่อยู่ตรงเลข4นะครับผมก็เลยห้อยไว้เพื่อนะครับห้อยไว้เพื่อ ถ้า FC บ่ชอบก็ว่าเป็นหยังแต่ว่ามันดับนะครับ แต่ว่า หลักหน่วยเขาบ่ดับแต่ว่าเขาก็ มีแค่สูตรเดียวนะครับมีแค่สูตรเดียว เพราะฉะนั้นเรามาเบิ่ง ดับหลักร้อย 0 5 9 ของเฮากะ หลักร้อยของเฮาก็มี 6 7 8บ่ชนดับนะครับเนาะ ไม่ชนดับ ดับหลักหน่วย 5 2 0 6ครับ 5206 ดับหลักหน่วยครับเนาะ ดับหลักร้อยนี่ครับ ดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยครับละสามหลัก 5206 ไม่มี 5206 อยู่ในหลักหน่วยของเรานะครับละ ผ่านหมดทุกตัวนะครับ แต่ว่าเฮามาคัดเบิ่ง ความน่าจะเป็นนะครับละความน่าจะเป็น ผมก็จับให้ FC ไป 47 ชุดเลขวิ่ง ชุดเลขวิ่ง เขามาชนกันครับละชุดเลขวิ่งก็คือ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง กระดาษแผ่นที่ ผมได้ ชนเลขวิ่งเอาไว้ เพราะว่าเขาก็เดินนะครับ ผมเห็นเขาเดินครับละนะครับ ผมเห็นเขาเดิน ถ้าเป็นงวดที่แล้วก็สวยมากเลย57ครับละถ้าเป็นงวดที่แล้วก็สวยมาก หรือว่าเขาจะมาอีกครับละ หรือว่าเขาจะมาซ้ำอีก เขาก็เคยออกซ้ำครับละเขาก็เคยออกซ้ำ สองงวดก็คือ72ออกสองงวดซ้อนก็ได้ครับละจัง57จังสี่ก็สามารถออกได้คือกันครับละ ออกได้คือกัน เพราะว่าเขาก็ออกมาแล้วเขาออกอีกก็ได้ จัง72ผมก็เห็นออกสองครั้งคือกันครับละ นะครับเขาอาจจะมาอีกก็ได้ แต่ว่า บางคนก็สิว่ามันออกไปแล้วครับละออกไปแล้ว ผมก็เลยจับตัวที่เฉพาะ47ให้ถ้า FC บางท่านก็ว่าติดเลขดับหลัก10เขาก็กลับตัวได้ครับละ เพราะว่าเลข7ไม่ติดดับสัก นี่ครับเลข7ไม่ติดดับ10หน่วยไม่มีเลยนะครับละไม่ติดดับเลยนะครับเราสามารถกลับตัวได้นะครับ กลับตัวได้นะครับ FC ให้เลข7ไปอยู่ทางด้าน ที่ FC ชอบครับด้านหลัก10ถ้าที่เอาเลข4นะครับถ้าจะเอาเลข4แต่ว่าก็เสี่ยงคือกันเพราะว่าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบางงวดก็ เข้าดีช่วงหลังๆมานี่เลขวิ่งผมก็รู้สึกว่าแม่นนะครับรู้สึกว่าแม่นอยู่ เข้าทุกงวดเลยนะครับแต่ว่างวดนี้ จะเดินต่ออีกหรือไม่ถ้าเดินต่อก็คือ47นะครับ ชนเลขวิ่งคู่นี้นะครับ47แล้วก็57นะครับ จับคู่47 57นะครับ คือนี่47กับ57นะครับ สองคู่นี้สีชน ชนเลขวิ่งนะครับเนาะ ชนเลขวิ่งแต่ว่าถ้าถามผม ผมชอบ5กับ6หลัก10งวดนี้ หลัก10บนที่ผมจำไว้ก็คือเขาติดเลขวิ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ผมก็ห้อยไว้นะครับห้อยไว้เฉยๆนะครับ เลข4ตามกระแสนะครับเนาะเลข4เขาให้เลข4มานะครับ ความน่าจะเป็นนะครับผมขอขีดเส้นอีกครั้งหนึ่ง ตามสไตล์นะครับ ตามสไตล์ของผมชอบขีดเส้นแบบนี้นะครับทุกงวดเลยนะครับ ความน่าจะเป็น ผมชอบที่อยู่ในกรอบครับแล้ว ผู้ใดชอบนอกกรอบก็พิจารณาครับแล้ว ถ้าผู้ใดว่าสนดับก็คือ นอกกรอบก็สวยกัน48 49ก็สวยเหมือนกันครับเนาะแต่ว่าผมชอบที่ ไม่ชน เลขดับเลยนะครับชอบ ในวินาทีนี้นะครับ FC ผู้ใดชอบผู้ใดในตารางนี่ก็เบิ่งได้กับ8คู่นะครับเนาะ8คู่ ตัวที่ ชอบ ที่ตารางต่อนะครับ ที่ตารางต่อ ผมก็มัก ครับ FC ผมก็ชอบ57 58ครับเนาะ57 58ถ้า FC จะถามผมว่าชอบ ตัวใดมาก ในใจผมมัก นะครับเนาะ FC ผมมักคือผมก็จัด ตามที่ FC ชอบคู่ใดครับเนาะครับผมก็ทาสีไปตามที่ ผมชอบ ทาสีไปตามที่ผมชอบนะครับเนาะ FC อาจจะชอบว่าตรงกันก็ได้ครับ ครับเนาะ เขาอาจจะมาซ้ำอีกก็ได้ครับเนาะ57นะ ที่เหลือก็เป็นตัวรองไปครับเนาะที่เหลือก็เป็นตัวรอง FC ครับ ตัวรองก็จะเป็น สีนี้ ครับ ครับ ทางด้าน ที่ผมชอบ จริงๆก็อยู่ในกรอบสีแดงแล้วในกรอบตรงนี้ ที่เหลือก็ FC ชอบตัวรองๆก็ที่ติดเลข4ก็จัดไป64 54ครับ ผมชอบที่ติดเลข5และเลข6งวดนี้หลัก10บนนะครับแต่ก็ ชุด2ตัว ชุด2ตัว ผมชอบ6 6 7 6 8 6 7 6 8แล้วก็58ครับ6 7 6 8 58สำนักผมไม่ดับสำนักอื่นดับอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับละ แล้วแต่ใคร ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตรงไหนเลขดับก็ไม่รู้จะเอาอยู่ หรือไม่อยู่นะครับละผม ก็คำนวณไปตามสูตรเนาะ FC ถ้า FC ชอบก็ นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าว่าชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ FC สำหรับเลข9นี่ก็ชน3สูตรด้วยกันนะครับเนาะชน3สูตร มี8กับ9ชน3สูตรเลข7เขาไปชนเลขวิ่งครับเนาะเลข7เขาชนเลขวิ่งผมชอบตัวที่ชนเลขวิ่งถ้าเกิดเข้ามาอีก เลข7นะจะมาอีกไหมงวดที่3ครับเนาะ หลักหน่วย ถ้าเกิดเขายังห้อยเลข7ไว้นะครับเนาะ เราอาจจะ นะเฮนะครับเนาะ ตัวที่ชอบ นี่ก็ติดเลขวิ่งเลข7นะครับเนาะ เลข8นี่ก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบ ที่ติดเลข8กับ9สูตรนี้นะครับเนาะ8 9สูตรนี้เลข5เลข5กระชน5และ6นี่หลัก10นะครับเนาะ5และ6แต่ว่าผมชอบเลข5กับเลข6เลยนะครับเนาะ2ตัวเลยนะครับ FC ชอบFC บางท่านอาจจะว่า ไล่ตานะครับเนาะจับกระดาษ ไปมากขออภัย FC มัน ลืมนะครับเนาะมันลืมขออภัย FC ที่ บางท่าน อาจจะว่าผมจับกระดาษ เลื่อนไปเลื่อนมาอาจจะไล่ตานะครับเนาะขออภัย FC นะครับเนาะมันเพลิดเพลินไปบางครั้งก็ลืมนะครับเนาะ แอปแคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะ FC เดี๋ยวผมจะจับ3ตัวให้ แคปแล้วผมจับ3ตัวให้เลยนะครับเนาะ3ตัว ก็คือ8 6 7ครับเนาะแล้วก็8 6 8ครับ ถ้า FC แล้วก็58 เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ858ครับเป็นเลขที่ออกง่ายนะครับเป็นเลขที่ออกง่าย แล้วก็ เอาประมาณนี้นะครับเอาประมาณนี้ครับเอาประมาณนี้เดี๋ยว เขาจะเอาตัวนี้อีก แถมไปแล้วก็แถมไปเลยถ้าเกิดเข้ามาอีกความน่าจะเป็นแล้วก็857ครับตัวเก่าไปเลยครับ857ครับ ถ้าเกิดเข้ามาตัวเก่าอีกครับเนาะ ก็จะที่ประมาณนี้นะครับ FC ถ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้อยเด้อจะได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ อดีตเดินดีอนาคตจะเป็นต่อหรือไม่อันนี้ผมก็บ่รู้นะครับเนาะผมก็คำนวณไปตามสูตรจับให้ไปตามสูตรครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัย FC นะครับเนาะ สำหรับ วันนี้ก็ขอให้ FC จงเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคสำหรับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับเนาะ สำหรับ เลข งวดนี้ก็ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วก็ที่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ที่มี อิหยังเพิ่มเติมอีกก็คอยติดตามชมในช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ